世界を回りせんきゅうひゃくきゅうじゅうきゅうこの技を持つという冒険家
นักผจญภัยรอบโลกผู้มีกระบวนท่าหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้ารูปแบบ
五代祐介は、
โกไดยูสุเกะ
古代の遺物アークルを体に取り込んでしまい、
ร่างกายของเขาได้กลืนกินวัตถุโบราณบางอย่างเข้าไปในร่างกาย
白い姿にその身を変えられるようになる。
ซึ่งนั่นทำให้เขากลายเป็นนักรบสีขาว
このにせんばんめの技で
เขาจึงตัดสินใจปกป้องผู้คนเรื่อยมาด้วยกระบวนท่าที่
人を守ることを決意する祐介。
สองพัน นี้
ほどなく
จากนั้นไม่นานสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างคล้ายกับค้างคาวปรากฏตัวขึ้น
コウモリのような怪人が現れ、人々を次々に殺害する。
และฆ่าผู้คนไปทีละน้อย
祐介はその身を戦士に変え、
ยูสุเกะเข้าไปในโบสถ์ที่กำลังมอดไหม้ลุกเป็นไฟและได้เปลี่ยนตัวเองอีกครั้ง
怪人の待つ燃え盛る教会へ飛び込んだ。
ให้กลายเป็นนักรบ
みんなに笑顔でいてほしい。
เพื่อปกป้องรอยยิ้มของผู้คน
その純粋な思いを
โกไดใช้ความคิดและความอ่อนโยนเหล่านั้น
戦う力に変えて。
เปลี่ยนมันให้เป็นเชื้อเพลิงในการต่อสู้เรื่อยมา อ่ะก็เป็นเรื่องราวของเฮเซไรเดอร์คนแรกนะครับ อ่า จงดูนี่ให้ดี การแปลงร่างของผม ผมจำ dialogue นี้ได้ขึ้นใจเลยตอนดูครั้งแรก สรุปสรุปว่าคือเขาเขานับการไอ้นี่ครั้งแรกของคูกะ คือตอนเป็น Mighty Form ใช่ไหม Growing Form เขาไม่ได้นับเหรอ
クーガ。そうか。
ผมว่า Growing Form น่ารักดีนะ <laughs> เข่าน้องสั้นๆนะ เออ เอาละมา ลุย ไอตัวนี้มันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ไอกูรอนกิค้างคาวน่ะจำไม่ได้ แต่ผมจำได้ว่ามันเป็นไอตอนแรกมันเป็นกูรอนกิระดับต๊อกต่อยอะ <laughs> แล้วเหมือนแบบพยายามไปชิงพลังของไอ้นี่มามั้งดากูบามามั้ง เออ อืม มาคอมโบ เฮ้ย ไปไหนแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลบอีโห ไม่โดน ผมตั้งใจว่าจะไม่โดน combo ไม่ไม่ไม่โดน combo ไม่โดน damage นะ อืม กลิ้งหลบ ต่อยแล้วก็กลิ้ง ต่อยแล้วกลิ้งเอาต่อยโดน เอ้ย <laughs> โดนด้วย อืมตาม อืมวิ่งมาต่อย อันนี้ก็ชิวๆเนาะ ไม่มีอะไรมากนะ แค่แบบว่า ปูเนื้อเรื่องของไรเดอร์คูกะเฉยๆเนาะ ด่านมันก็ค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ ผมเลยแบบว่าอยากใส่มาเป็นสีสันเฉยๆเนาะ เอาละเฮ้ย <laughs> เอาอีกแล้ว เอาไหมอุ้ย <laughs> เอาแต่หัววันเลยกู
勝てた。もう少しこっちの冒険頑張ります。
อ่ะ จบไปแล้วนะฮะสำหรับเนื้อเรื่องเกริ่นของ Rider Kuuga เนาะแต่ผมมีข่าวร้ายจะมาบอกก็คือ เนี่ยไอแถวสองอะคือผมอัดไปแล้วเว้ยรอบแรกเหมือนรอบที่แล้วเลย แล้วเสียงมันก็ไม่เข้าอีกแล้ว <laughs> สรุปผมก็ต้องมาอัดใหม่อีกรอบ ซวยจริงๆ เออ ไม่เป็นไร เอาใหม่ ใหม่ก็ใหม่วะ <laughs> อ่ะผมจะเล่นเล่นอ่ะเล่นคูกะนะ
みんなの笑顔を守る。
<laughs> ไม่เสียงหลงวะ เฮ้ย อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ไป ลุย
変身。
มาแล้ว
みんなの笑顔を守る。
ฉันจะปกป้องรอยยิ้มของทุกคนเอง เอาละ ไปเลย เปลี่ยนเป็นเพกาซัสฟอร์ม โจเฮนชินนะครับ อืม นี่เป็น Rising Rising Pegasus เป็นร่างที่แบบว่าเคลียร์ไวมากนะ เพกาซัสเนี่ย เอา <laughs> บืนละ เอาใหม่ เอาใหม่ ยิงดีๆ เนี่ยเห็นไหมห้าสิบตัวเสร็จแล้ว <laughs> โคตรไว โคตรจะไวอ่ะ Dragon Form ไปครับ ข้างในนี้เราก็ต้องเคลียร์อีกเนาะ อ่ะ อืม โอ้ Dragon Form ก็เคลียร์ไวนะ ถ้ามัน spawn รอบตัวเยอะ ไวอยู่ เพราะว่ามันเป็นร่างที่แบบว่าเน้นความว่องไวเนาะ Dragon Form นะครับ พลิ้วไหวเหมือนสายน้ำ นักรบ ผู้มีสายน้ำดังหัวใจนะครับ ตอนตอนที่ใช้ Dragon Form ครั้งแรกโกไดมันก็ไม่รู้วิธีต่อสู้นะ แล้วต่อยไม่เข้าเลยอะ <laughs> ไม่รู้ว่าต้องต่อสู้ยังไงเนาะ ต้องใช้อะไร อ้าว เป็น Rising นะฮะ Dragon อ่ะ เปลี่ยนเป็นไททัน เอาให้ทุกฟอร์ม เอาให้คุ้ม เออ เอาละ ไปตามที่ที่มันระบุไว้ฮะ เช่นเดิม เช่นเดิม โอ้ ร้อยห้าสิบตัว ไททันเคลียร์ไหวไหมเนี่ย มันตีช้า มันเป็นตัวที่แบบว่า โดดเด่นในเรื่องความถึกทนนะครับ ไททันไม่ได้ อ่า โจมตีว่องไวอะไรเนาะ ไม่เหมือน Dragon Form นะครับ แล้วก็ไม่เหมือนเพกาซัสด้วย เพกาซัสมัน มัน damage แรงนะครับ แล้วก็กว้างด้วยนะฮะ ทั้งกว้างทั้งยาวเนาะ เออ อ่ะ Dragon Form เหมือนเดิมดีกว่า <laughs> แต่ท่านฟอร์มมาเล่นไม่ได้ กว่าจะถึง ร้อยห้าสิบนะดูดิ อ่ะ ดู ดูนะ ตอน ตอนเป็น Dragon Form นี่คือแบบไวมากอะ
大量だね。
เดี๋ยวดูดิ จะเสร็จแล้ว <laughs> อีกยี่สิบตัว เออ ตี ฟาด
としちゃうな。
好きになれないかな。
มารอ
拳を振るう感触は。
รอมสปอนนะครับ ไอตัวนี้ผมจำชื่อมันไม่ได้ แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ไม่เคยเห็นหน้าด้วย <laughs> มันคือตัวอะไรครับ ใครใครบอกได้ช่วยบอกทีนะฮะ อืม มา เอามันตีไม่โดนลบ เราจะไม่โดน damage จากตัวบอสนะครับ อย่าตีหลบเรียกเอา <laughs> แทงไม่โดนอืมเอาใหม่อือ อืมตีเน้นๆอืมมาแล้ว Rising Dragon Form ผมรู้สึกว่ามันเป็นร่างไอ้ Rising ที่แบบสวยที่สุดนะ ในความรู้สึกผมอะ ไม่ที่สุดดิ ถ้าที่สุดผมยกให้ Amazing Mighty นะมันสวยดี ดำทองเนาะ แต่ถ้ารองจาก Amazing Mighty ผมยกให้ Dragon นั่นนะฮะ น้ำเงินทองมันตัดกันดีอะชอบ โหและกระบองร่าง Rising คือโคตรยาว
もう少しこっちの冒険頑張ります。
<laughs> เออ อ้าวจบ นะก็ พอจบซีรีส์มันก็จะขึ้นฉากแบบเหมือนตอนจบเนาะ ตอนจบเกมจบ stage อะไรเงี้ยเออมันจะขึ้นเหมือนในซีรีส์ นะครับ
変身。
อ่ะลุยต่อด่านที่สอง
みんなの笑顔を守る。
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเลือกตัวนะทุกคนเออผมตัดให้ อ่ะไกมุ
ここからは俺のステージだ。
คอนเทนต์นี้ผมจะไม่เน้นฮาผมบอกเลยผมจะจริงจังสุดๆความรู้นี่แบบว่ามาเต็ม ยกล้อด้วย <laughs> เอาเดี๋ยวมันติดอะไรวะเนี่ย เพิ่งบอกเมื่อกี้ว่าจะไม่เอาฮา แม่งเอ๋ย อ่ะ อ่ะเพกาซัส ต้องเปลี่ยน มาเอาเอาอันนี้ก็ได้เอาอันนี้ก่อนก็ได้ เอาไอ้ตัวตัวอันนี้ก่อนตัวแบบว่า บอสก่อนนะเออเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน เกียร์ทีนี้แต่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะเอาจริงๆอ่ะเออมันก็เล่นยาวๆก็ได้ ตัวไอ้ไอ้ร่างไมตี้นี่คือผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ <laughs> ปกติจะเปลี่ยนเป็นฟอร์มอื่นตลอด มันมีพวกฟอร์มที่มันเล่นสนุกกว่านะครับพวก อย่างเพกาซัสอย่างเงี้ยแล้วก็ ฟอร์มอื่นอะฟอร์มอื่นทุกฟอร์มนะที่ไม่ใช่ไมตี้อะ <laughs> โอ้จับทุ่ม โอ้ย อย่ามาแตะต้องได้ไหมฮะ กรุณาอ้าว Rising Rising Mighty กรุณาอย่ามาแตะต้องครับ ออกไปนะ Go far far นะครับ <laughs> ไปไกลๆ อ่ะเรียบร้อย อ่า จินไกมุนะครับ ไกมุก๊อปเกรด A
私のものだ。
แต่มันดูสวยนะ พวก อะไรแบบนี้คือสวยทุกตัวเลยนะ เหมือนพวก พวกริวกะ พวกอะไรดาร์คคาบุโตะอะไรเงี้ยที่มัน มีต้นแบบมาจากไอเนี่ยเนาะ ต้นแบบมาจากตัวซีรีส์เนาะ ก่อแตก ก่อแตก เตะ เอาเตะไม่โดน ไปไหนครับ ตาม ขออนุญาตตาม เตะ อ้าว แตก ก่อแตก เตะ ถีบ โอ้โห มันกระเด็นไปไกลเลย เอาใหม่ อ้าว เตะ ไม่กรอบมันสปอนไวจัง อ๋อ แตก อุ้ย อ่า มาละ Rising Mighty โอ้ ต่อย โอ้โห ต่อยที่ ตุยเลย โอ้โห รุนแรงนะ รุนแรง สมก็เป็นร่างก่อนร่างอัลติเมทจริงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยด่านที่สามเลยนะครับ ผมจะข้ามซีนเลือกตัวนะ อ่า มา ลุย รอบนี้จะเป็น อ่า ดาร์คคิบะเนาะ เป็นบอสประจำ stage นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา อ่ะ ข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นก่อนเนาะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราคงต้องเปลี่ยนเป็นเพกาซัสนะครับ เพราะว่าพื้นที่กว้างแบบนี้มันน่าจะให้เคลียร์ unit เนาะ ถ้าเห็นพื้นที่กว้างนี่คือคิดไว้ก่อนเลยครับว่ามันต้อง อ่า เคลียร์ unit นะครับ เปลี่ยนฟอร์มได้เลยนะฮะ <laughs> ไม่ต้องรอ อ่ะ ยิง ปุ้ม โอ้ ยิงทีนึงได้ยี่สิบตัวเนี่ย เยอะมาก แต่ต้องรอให้มัน spawn เยอะๆนะ แล้วก็ยิงทีเดียว เออ มันจะไม่เสียเวลาเนาะ เพราะว่า คูกะเพกาซัสเวลาง้างยิงมันก็มันก็จะใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนิดนึงนะครับ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น ผมเห็นคนเดียวนะครับ ผมจะแอบไปตัดภาพออก <laughs> หัน เลี้ยววืบอ่าลง อุ้ยเท่อย่างโคตร เท่จัดจัด อ่ะยิงไป อ่ะรอบนี้ร้อยตัวเลยเหรอ อ่ะมา ร้อยก็ร้อยมา ไม่เป็นไร พี่เคลียร์ได้ ยิง เออ ไอเออ จะว่าไปแล้ว ไอตอนที่ผมแปล dialogue ช่วงต้นคลิปอะเนาะ ที่เขาพูดถึงกระบวนท่าที่ สองพัน นะผม ที่แรกผมเข้าใจว่ามันคือ ไอ้ท่า Rider Kick ที่โกไดเป็นคนทำครับ ไอกระบวนท่าที่ สองพัน นะแต่ว่าที่แปลจาก dialogue ในเนื้อเรื่องของเกมอะเนาะเขาบอกว่ากระบวนท่าที่ สองพัน จริงๆ มันคือการที่คูกะ ถือกำเนิดขึ้นครับ มันคือการที่โกไดแปลงร่างเป็นคูกะเนาะ อันนี้ผมขยายความให้นะครับเผื่อว่าเผื่ออ่าแบบว่าใครงง นะฮะ โอเค อ่านี่เคลียร์แล้ว โอเคได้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 เคลียร์ก็เคลียร์ เอา Titan Form เคลียร์นะ เดี๋ยวมาลองดูดิว่ามันจะไวไหม โอ้เดี๋ยว ตบไม่เกรงใจไม่เกรงใจชุดเกราะไททันเลยนะ ตบกระเด็นเลยกลิ้งเลยเมื่อกี้เออ โอ้แต่ช้านะ damage กว้างแต่ช้าแทงเออ ผมจำได้ว่ามันมีชื่อท่าไม้ตายอยู่นะคูกะแต่จำชื่อท่าไม่ได้ จำได้หลักๆก็จะเป็นของ Mighty Form เนาะ Mighty Kick อะไรเงี้ยเออ ตามชื่อฟอร์มนะแล้วก็ แล้ว ขึ้นต้นแบบด้วยชื่อฟอร์มอะไรเงี้ยแล้วก็ตามด้วยชื่อท่าเนาะ อ่าผมจะขอใช้เพกาซัสเคลียร์แทนนะครับมันจะได้ไวๆเนาะเพราะว่าตอนนี้ที่อัดคลิปก็มันประมาณสิบห้านาทีได้แล้วฮะเดี๋ยวมันจะนานเกิน นะครับ ถ้าพูดถึงเพกาซัสแล้วก็นะ ตอนแรกนี่แบบว่าโกไดก็ไม่รู้พลังอะ คือแบบว่าปวดหัวปวดสมองไปหมด ปวดจนกลายเป็นไอ้นี่เลยฮะ going form <laughs> คืนร่างขาวเลยทีเดียวอ่ะ ขับรถไป เลาะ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 ก่อนเลาะริมเลี้ยว <laughs> คือผมกล้าจะล้อริมก่อนเว้ย ล้อริมข้างทางอ่ะแล้วแบบค่อยเลี้ยว เออ ก็ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรนะเออ โอ้ Titan Form ก็โดดไม่ค่อยจะสูงด้วยนะ เก็บ detail ดีนะเนี่ยเพราะว่า อย่างที่บอกไปนะครับเพราะว่า Titan Form เขาจะเน้นเรื่องของความถึกทนของร่างกายเนาะ อาจจะโดดไม่ขึ้นเพราะว่าชุดเกราะหนักหรือว่าอะไรใดๆก็ตามแต่นะครับ <laughs> ก็คือดีนะจัดว่าดีเลยทีเดียว ส่วนตอนที่ใช้ Titan Form ครั้งแรกก็อืม มีกรอนกี่แบบว่าตัวทะลุนะครับ <laughs> คือมันระเบิดออกมาเลยอะตัวมันระเบิดออกมาเลยอะเออข้างในมันร้อนฮะ มันแบบพอโดนดาบจิ้มเข้าไปมันก็ ระเบิดตุ้ม เท่อย่างโคตรแบบว่าเดินไปหาเฉยๆเลยชิวๆ เออ ไม่เป็นอะไรเลยนะครับ
もう少しこっちの冒険頑張ります。
อ่ะจบแล้วสำหรับ ดากิบะเนาะ เอาละครับเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคอนเทนต์ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะฮะ คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืม ทิ้งคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ทุกคน ก็สำหรับวันนี้คงต้อง ชิ่งไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ สำหรับตัวคลิปเนาะก็อัด มาประมาณสิบแปดนาทีแล้วนะ สิบเจ็ดนาทีกว่าๆเนาะใกล้จะสิบแปดแล้วนะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ